สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้องหมู่เจ้าเห็นบ่คลิปอันน้องนาริตาเว้ากับแม่แพ้วแม่พี่น้องยายนิวตื่นขึ้นมาอยู่ประเทศแคนาดาก็เห็นคลิปโอ้ยแต่เหลียโตนออัน อยากให้พ่อกับแม่คืนหากันนอดพี่น้องเด็กน้อยเป็นตาหักคักพี่น้องจ๋าน้องนาริตาก็เว้าเก่งเก่งเป็นตาหักโอ้ย เห็นแล้วก็ได้เนาะอันถามแม่ก็ไปกลับมา เว้านั่นเว้านี่โอ้ยเป็นตาหักพี่น้องเว้าโทรศัพท์กับแม่เว้าเป็นตุเป็นตาโอ้ยน้องนาริตาเก่งคักพี่น้องจ๋าเราก็เอาอันกล้องไปให้น้องแม่ถามหาน้องก็เอากล้องไปให้ แม่เบิ่งน้องพี่น้องแล้วก็หมุนนี้แล้วก็เล่นแม่บอกมามาเว้ากับแม่ ก็เว้ากับแม่แม่ถามว่าไปโรงเรียนเป็นไดก็ตอบแม่โอ้ยเว้าฮู้เรื่องคักพี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋าอยู่ในเพจอัน หมอลำแพรวพราวเด้อพี่น้องไปเบิ่งคลิปเต็มเด้อยายนิวก็สิเอาอันมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ๋าเป็นตาฮักตาฮักหมู่เจ้าอย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อเป็นกำลังใจแม่แพ้วน้องนาริตาเด้อพี่น้องจ๋า อันแม่แพ้วเราก็เขียนนั่นคลิปว่า คลิปเต็มนาริตะคุยกับแม่ห้ามมีแฟนซั่นบอกแม่อย่ามีแฟนเด้อพ่อฮักแม่ว่าซั่นแม่ก็ฮักพ่อแม่แพ้วเราก็ตอบลูกดีดีพี่น้องจ๋าคนเป็นแม่เนาะพี่น้อง แม่มีหนูสองคนแม่แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วจ้าสั่นแม่แพ้วแล้วก็โพสต์ได้อีกโพสต์หนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าแม่นความเราล่ะมีลูกสองคนก็ มีความสุขแล้วลูกก็ห่วงแม่บ่อยากให้แม่มีแฟนเนาะพี่น้องก็เข้าใจ โอ้ยเอ็นดูน้องนาริตะคำพูด ห้ามไม่ให้แม่มีแฟนแม่ต้องเป็นแฟนกับพ่อเพราะหนูรู้ว่าพ่อรักใครพ่อรักแม่นะสั่นแม่แพ้วก็ว่าแม่ก็รักพ่อจ้าสั่นโอ้ยพี่น้องจ๋าคำบอกของน้องนาริตาเนาะพี่น้อง แม่แพรวตอบลูกได้แบบนี้ถูกต้องแล้วแต่รอเขาโตขึ้นค่อยอธิบายว่าความรักมีหลายรูปแบบแม่นพี่น้องจ๋าแม่รักพ่อของหนูแบบนี้รักหนูแบบนี้รักคนอื่นแบบนี้แล้วเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้รูปไปใน แค่ในความอบอุ่นความมั่นใจ ความปลอดภัยในเวลาที่อยู่กับเราเด็กเขาต้องการแค่นั้นเองแม่นพี่น้องจ๋าเป็นตาหักคักโอ้ยน้องนาริตา เว้าเก่งเป็นตาหักคักพี่น้องหูเรื่องหูความฉลาดคักเด็กน้อยเทวดามาเกิดพี่น้องจ๋าเห็นใจหัวอกคนเป็นแม่ ที่ต้องทำมาหากินไปทำงานต่างแดนคิดถึงลูกแม่ก็คิดถึง ให้กำลังใจน้องแพรวนะคะแม่นพี่น้องจ๋า แม่มีหนูกับน้องเกียวก็มีความสุขที่สุดแล้วค่ะแม่นเปียแพรวเราก็ตอบจังซี่ค่ะแม่นความเราพี่น้องจ๋าเอ็นดูกามเทพตัวน้อยๆคุยกับคุณแม่น่ารักมาก ความรักที่ใสสะอาดคือลูกรักแม่รักพ่อถึงจะไม่เหมือนเดิมแม่นพี่น้องจ๋าโสดโสดอยู่กับสองเต้ามีความสุข แล้วนาริตะฉลาดพูดรู้เรื่องทุกอย่างเลยแม่นพี่น้องจ๋าน้องนาริตะหูเรื่องคักตอนวอกกับพ่อแม่เฮ็ดสายตาพร้อมพี่น้องโอ้ย ยายนึงก็เบิ่งแล้ว โอ้ยน้องนาริตาฉลาดคักพี่น้องจ๋า น้องน่ารักมาก แม่คงคิดถึงน้องช่างพูดดีน่ารักจังเลย แม่นพี่น้องน่ารักอบอุ่นค่ะแม่จ๋า นาริตะเกียวมีความสุขอบอุ่น นาริตะน่ารัก รู้จักความมักตรงบอกว่า แม่ว่าแม่ห้ามมีแฟนนะ น่ารักจังเลย แม่นพี่น้องจ๋าจังใดค่อยเว้าเป็นคือเป็นตาฮักแต่พี่น้องสิตูนอีหลาคัก เอฟ ซี รักหนูนะลูก เด็กน้อยเอ้ยแต่เหลือตูนเนาะสดใสล่าเริงแบบนี้ตลอดไปนะลูก แม่นพี่น้องจ๋าน้องนาริตาสดใสน่าฮักน้องโตเกียวก็เป็นตาฮักคักพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเนื้อในเพจหมอลำแพรวพราวพี่น้องจ๋าคลิปเต็ม แม่ไปเที่ยวแม่ก็ใกล้สิกลับบ้านแล้วล่ะใกล้สิเห็นกันแล้วเนาะพี่น้อง แม่ก็บอกว่าซื้อของกันไปฝาก พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้าโอเคค่ะ bye bye thank you.